นี่คือไมล์ ชายหนุ่มผู้ชอบสังสรรค์
สวัสดีชมรมคนขี้เมา วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยนะ เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้
อ่ะ กินเบียร์ไม่กี่ขวดเว้ยกึ่มๆเว้ยน่าจะขับรถกลับบ้านได้อยู่แหละ
สี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่าง
อ่ะลูกโทรมา ฮัลโหลลูก
ฮัลโหลพ่อ
ว่าไงลูก
สงกรานต์พ่อกลับบ้านไหม
กลับครับ
พ่อเมาหรือเปล่า
ไม่ได้เมาลูกกึ่มๆเฉยๆครับ
โอเคพ่อขับรถดีๆนะ
เฮ้ยคน เฮ้ยชนคนว่ะ ไม่หายใจแล้ว
โทรเรียกหนึ่งหกเก้าเลย โหลค่ะมีอุบัติเหตุค่ะ ค่ะ ด่วนๆเลยค่ะไม่หายใจแล้วค่ะ
กูต้องมาตายแล้วเหรอเนี่ย
อะไรวะเนี่ย ต้องติดคุกแน่เลย
มึงแค่ติดคุก แต่กูต้องมาตายเพราะความประมาทของ
ผมขอโทษพี่ผมขอโทษ
เองขอโทษแล้วจะได้อะไร
แล้วผมต้องชดใช้ด้วยอะไรพี่
ข้าต้องมาตายเพราะความประมาทของเอง ลูกเมียข้ารออยู่ พ่อแม่ของข้ารออยู่ เองรู้ไหม ว่าข้าต้องมาเสียชีวิตเพราะความประมาทของเอง
ผมขอโทษจริงๆพี่ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจผมตั้งใจจะกลับบ้านไปหาลูกหาครอบครัว
แล้ว
พี่ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ
ขอโทษไปก็ไม่ได้อะไร เพราะข้าเอาชีวิตข้ากลับมาไม่ได้ เมาไม่ขับ หลายคนมักหลงลืมคำเตือนนี้ไป เพราะมันยังไม่เกิดขึ้นกับตัวคุณเอง แต่อย่าให้เหตุการณ์ไม่คาดฝัน ต้องเกิดขึ้นกับตัวคุณ คนที่คุณรัก หรือแม้แต่กับคนอื่นเลย เพราะความเสียใจ ความสูญเสีย คือแผลที่ไม่มีวันหาย สงกรานต์นี้ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย เมาไม่ขับ ด้วยความห่วงใยจากโรงเรียนสอนขับรถ Ddriver ขอบคุณครับ